ได้รับการ confirm ออกมาแล้วค่ะว่าจีมิน BTS จะมาโชว์พลังเสียงอันทรงเสน่ห์ให้ได้ฟังกัน ในเพลงประกอบซีรีส์เรื่องใหม่ Our Blues นั่นเองค่ะ ทางช่อง TVN โดยบริษัทยำยำเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้ที่ดูแล production ทางด้านเพลง ได้เปิดเผยกับสื่อว่าจีมินจะมาร่วมเป็นหนึ่งในนักร้อง ที่จะมาถ่ายทอดเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ให้ได้ชมได้ฟังกันค่ะสำหรับซีรีส์เรื่อง Our Blues จะเล่าเรื่องราววิถีชีวิตทั้งหวานทั้งขม และหลากหลายอรรถรสของคนบนเกาะเชจู ที่ถูกถ่ายทอดผ่านนักแสดงระดับแนวหน้าของวงการบันเทิงนำแสดงโดยอีบยองฮอน ชาซึงวอน คิมเฮจา และอีกหลากหลายคนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกของจีมินที่เข้าร่วมการร้องเพลงประกอบซีรีส์ และหลายคนนะคะก็ตั้งตารอว่าจีมินจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้สมบูรณ์ขนาดไหนค่ะ Our Blues จะ on air ทางช่อง TVN และจะออกอากาศตอนแรกในวันที่ 9 เมษายน เวลา 21.10 น. ตามเวลาประเทศเกาหลีค่ะ